สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ห้าหกหกห้า mi ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการทำปุ่มติดตามหรือว่าปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ ให้หายไปนะคะ ให้เหลือแค่ปุ่มส่งข้อความอย่างเดียวนะคะ วิธีการนะคะจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการตั้งค่านะคะ เราก็จะมาดูก่อนนะคะว่าหน้าตา Facebook ของเราจากภายนอกนะคะ ที่คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนของเรานะคะกำลังดูเราอยู่เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็ให้เข้าไปดูนะคะ เราก็จะกดไปที่ดูในมุมมองของนะคะ ตรงนี้นะคะของดาวก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ปุ่มส่งข้อความนะคะ ตัวนี้ก็จะยังมีสองปุ่มอยู่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการตั้งค่านะคะ ให้เหลือเพียงแค่ปุ่มส่งข้อความนั่นเองนะคะ วิธีการจะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาที่หน้า Facebook ของเพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มองไปที่มุมบนด้านขวานะคะ จะเจอกับขีดสามขีดนะคะ ก็ให้ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เลื่อนลงมานะคะ เพื่อนๆจะเจอกับคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ คลิกเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ติ๊กไปที่คำว่าการตั้งค่าโปรไฟล์ค่ะ ก็ให้มองหาคำว่าโพสต์สาธารณะนะคะ ก็ดูที่หัวข้อแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าคนที่สามารถติดตามฉันได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เรากดไปที่สาธารณะนะคะ ก็แสดงว่าคนอื่นนะคะจะสามารถกดติดตามเรามาได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาซ่อนปุ่มกดติดตามแล้วก็ปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็จะมาเลือกให้เห็นเฉพาะเพื่อนนะคะ ก็ทำการตั้งค่านะคะ ระบบก็จะบอกว่าอัปเดตการตั้งค่าของคุณแล้วนะคะ ในที่นี้นะคะ เราก็จะมาเช็คดูนะคะว่าตอนนี้นะคะ Facebook ของดาวนะคะ เหลือปุ่มอะไรบ้างนั่นเองนะคะ เราก็จะมาลองดูจากมุมมองอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่เฟซของดาวนะคะ ก็คลิกเข้ามานะคะ ทีนี้ของดาวก็จะเหลือเพียงแค่ปุ่มส่งข้อความอย่างเดียวนะคะ ก็แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะตั้งค่ากลับคืนให้เป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถทำได้ โดยวิธีการก็เข้าไปการตั้งค่าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เปลี่ยนจากคำว่าเพื่อนนะคะ ให้เป็นสาธารณะนั่นเองนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำปุ่มติดตามหรือว่าปุ่มเพิ่มเพื่อนให้หายไปนะคะ ให้เหลือเพียงแค่ปุ่มส่งข้อความอย่างเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับดาวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ